สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเลือดบ้านนอกครับ ตอนนี้กินทุกอย่างที่เป็นสีเขียวครับ ผมมาดูแสนดีครับ รู้สึกแปลกๆยังไงชอบกล เมื่อกี้เหมือนเดินขาอ่อนสองครั้ง ไม่รู้ว่าเจ็บขาหรือเปล่า นี่ก็น่าจะเข้ามาเดินกันบ่อยอยู่ครับ เพราะว่าหญ้าไม่ขึ้นเลย วัวมีเขาครับ ทรงหัวก็จะปูดปูด ปนปนออกมาครับ วัวไม่มีเขาก็จะดูเป็นมิตรกว่า ไปแล้วครับ แยกย้ายกันไป อยู่คนละทิศคนละทางหน่อย ส่วนท้องก็จะเหนื่อยหน่อยครับ เพราะว่า แบกท้อง มากับลูกอีกหนึ่งตัวอยู่ในท้อง <laughs> ท้องใหญ่มากครับ ดู ลำบากหน่อยครับ เดินในที่ลมแบบนี้ ยกขาไม่ค่อยขึ้น <laughs> นั่น แต่มันก็มีหญ้าให้เล็มบ้างนิดหน่อยครับ แล้วก็อากาศจะเย็นกว่าข้างนอก แม่กับลูกครับ ลูก หกเดือน แม่นี่สองปีกว่าๆสามปีแล้วครับ น่าจะเต็มที่แล้วครับ ความใหญ่โต อยู่ที่ประมาณเมตรสี่สิบกว่าครับ <coughs> ควายก็จะเที่ยวเล่นกันซะส่วนใหญ่ครับ ดูว่าเขาจะไปไหน ข้างในมีแอ่งน้ำอยู่ครับ เป็นฝายเก่า ฝายโน่นนะครับ น่าจะขึ้นไป หาน้ำกินครับ เพราะว่าอากาศมันร้อนครับข้างนอก ดูครับ สองตัวนี้อยู่ด้วยกันไม่ค่อยได้นะครับ เดี๋ยวนี้ ทรมานกันซะส่วนใหญ่ ดีที่ว่าตัวนี้มันไม่มีเขาครับ ถ้ามีเขานี่ยุ่งครับ ชนกัน เอาละครับ สายเบิร์นครับ <laughs> หมื่นสายเบิร์น <laughs> เอาอีกแล้ว ตัวผู้ก็จะคอยกระตุ้นครับ กระตุ้นตัวเมีย แต่ตัวเมียตัวนี้ยังเด็กอยู่ครับผม ยังไม่ถึง วัยเจริญพันธุ์ <coughs> แม่มั่งนี่จะกินหญ้าดีครับ ตอนท้องนี่จะกินหญ้าดีมากเลย หญ้าอะไรก็จะกินหมดครับ เห็นแล้วรู้สึกอยากกิน ดูความอ้วนนี่ อ้วนขึ้นมาเยอะครับ แสนดีนี่เทียบไม่ติดเลย ช่วง สามสี่ เดือนหลังจากรู้ว่าท้องนี่จะกินเยอะครับวัว ใครที่มีหญ้าเยอะๆนี่ต้องเตรียมไว้ให้เยอะๆ เพราะว่าเขาจะกินแล้วก็สะสม สะสมไว้เป็นเนื้อได้ดีมากครับ ช่วงที่ตั้งท้อง ควรจะอัดตอนที่ รู้ว่าผสมติดรู้ว่าท้องนี่นะครับ เพราะว่าเขาจะเปลี่ยน เปลี่ยนหญ้าเปลี่ยนอาหารเนี่ย เป็นเนื้อได้เยอะครับ ความสมบูรณ์ร่างกายก็จะเยอะขึ้นครับ ผมยังไม่ได้จับดูเลยนะ ไม่รู้ว่าดิ้นหรือยัง ต้องจับตอนที่ เขาอยู่ในคอกครับ จะนิ่งดี เต้านมก็ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะครับ มีการเปลี่ยนแปลงตลอด ไม่รู้ว่าลูกตัวที่สองนี้จะเลี้ยงเองได้หรือเปล่านะ เพราะว่า ลูกตัวแรกนี่ต้องคอยช่วยครับ จับผูกขาตัวแม่มัน ไม่ให้แม่มันเตะครับ แล้วก็คอยจับเต้านม จับหัวนม ยัดใส่ปากลูกวัว จนมาเป็นวันดีทุกวันนี้นะครับ สำหรับใครที่เจอปัญหาเรื่อง แม่วัวสาวไม่ยอมให้ลูกกินนม ก็ต้อง ต้องจับผูกขาข้างหลังครับ สองขาข้างหลังเนี่ย ยึดติดกับคอกหรือ หลักอะไรก็ได้ครับ สักหลักหนึ่งก็ได้ หรือทั้งสองหลักเลยก็ดี เพื่อที่ว่า ไม่ให้เขาเตะลูกครับ สักสามสี่วันก็ก็สามารถที่จะปล่อยได้ละ เพราะว่าบางทีวัวสาวนี่เขาไม่เคยครับ ไม่เคยให้ลูกกินนม แต่ลูกวัวเนี่ยลิ้นเขาสาก บางทีเขารู้สึกเจ็บครับ แต่พอลูกได้ดูดนมปุ๊บ สักสามสี่วัน เวลาลูกดูดนมไปแล้วเขารู้สึก ว่าโล่งเต้านมครับ เต้านมเขาไม่คัด พอหลังจากนั้นไปสักพักหนึ่ง พอเขา เต้านมผลิตน้ำนมขึ้นมาแล้ว เขารู้สึกคัด เขาก็จะร้องเรียกหาลูกครับ เป็นธรรมชาติครับ ตอนแรกก็ต้องฝึกกันหน่อยครับ เป็นธรรมดาครับ แต่พอเขา เลี้ยงลูกไปสักพักหนึ่งเขาก็จะรู้เองครับ ตอนนี้ก็เริ่มนิ่งกันแล้วครับ เริ่มหาที่กินของตัวเองแล้ว ไม่ค่อยมายุ่งวุ่นวายกันแล้วครับ จับจองพื้นที่ของตัวเอง ก้มหน้าก้มตากินครับ เพราะว่าอากาศดีครับข้างใน อากาศเย็นสบาย ก็กันเจ้ากำออกไปจาก เจ้าหมื่นครับ ไม่ให้เขามาปะทะกัน อยู่ในนี้สักชั่วโมงสองชั่วโมงครับ แล้วค่อยออกไปเล็มหญ้ากลางทุ่งนา แล้วก็ปล่อยลงไปกินน้ำ มันก็จะกักวัวไว้แล้วก็ปล่อยควายให้เดิน เต็มที่ครับทุกวัน วัวก็จะให้เดินประมาณครึ่งวันครับ ครึ่งวันกว่าๆ บางทีก็ ออกมากลางทุ่งนาอีก ก็แล้วแต่วันครับ แล้วแต่เวลา ถ้ามีเวลาว่างก็ จะปล่อยออกมาครับ แล้วก็เฝ้าไว้ ยังตัวเล็กอยู่เลยครับ เกลือและก้อนยังไม่ได้ไปซื้อเลยนี่ ใกล้จะสิ้นปีแล้วครับ เดี๋ยวอาจจะไปซื้อก่อนสิ้นปีครับ เกิดปีใหม่เดี๋ยวโควิดแพร่ระบาดอีก ไปไหนไม่ได้กันนี่ครับ ไม่รู้ว่า หลังโควิดไปแล้วนี่ ตลาดวัวตลาดควายนี่ยังจะ มีการเปลี่ยนแปลงราคายังไงบ้างครับ เพราะว่าหลังโควิดรอบแรกนี่ ราคาวัวกลับมาดีดขึ้นสูงเลย แล้วก็ขึ้นสูงอยู่ได้นานด้วยนะ ไม่ใช่ขึ้นแป๊บๆครับ น่าจะขึ้นจนถึงปัจจุบันแล้วมั้ง แต่ช่วงนี้มันก็บางตลาดก็ติดเรื่องโควิดนะครับ น่าจะปิดกันอยู่ แต่ไม่รู้ว่าเชียงรายปิดหรือเปล่า ผมไม่ได้เข้าไปเลยครับ ของเชียงรายเนี่ยจะมีช่วง ตีสี่ตีห้าลากยาวไปจนถึงแปดเก้าโมง จะเป็นช่วงเช้าครับ ถ้าอยาก ไปหาวัวเด็ก วัวอะไรก็ไปช่วงเช้าๆครับ ไปแบบเช้าๆได้ยิ่งดีเลย ตอนตีสี่ตีห้า เดี๋ยววันนี้จะทำคอกให้วันดีละ ไม่แยกวันดีก็แยกนายออกจากกันนะครับ เพราะว่า ดูครับ นิสัยก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ข่มตัวอื่น เพราะว่าแม่เขาเป็นจ่าฝูงครับ ไปแล้วครับ แยกกันไปแล้ว อีกหน่อยก็คงต้องพึ่งพาใส่ใบไผ่พวกนี้นะครับ ให้เป็นอาหารบ้าง ถุงทองนี่ อาการนี่ ไม่ค่อยร่าเริงเท่าไหร่ครับ เจ็บท้องหรือเปล่า ถ้าไม่เจ็บท้องก็น่าจะหนักครับ หนักตัวลูก เพราะว่าช่วงเดือนสุดท้ายก่อนจะคลอดนี่ลูกจะตัวใหญ่เร็วครับ ใหญ่แบบ ปุ๊บปั๊บโตเลย ไม่รู้ว่าถุงทองนี่จะให้นมลูกยากหรือเปล่าครับ ต้องมาลุ้นกันอีก เพราะว่าแม่หนุนนี่เขาจะ เคยมีประสบการณ์เลี้ยงลูกมาละ เขาก็เลยไม่มีปัญหา เรื่องการให้นม <laughs> เอาละครับ ความบันเทิง <laughs> ถุงทองจะ คุกขี้โคลนฝั่งเดียวครับ แล้วก็ลุก ลุกลำบากครับ เจ้ากำนี่จะตัวโตกว่าละ โตกว่าถุงทอง การจราจรติดขัดครับ สำหรับผมแล้วผมรู้สึกว่ามันหนาวนะ อยู่ข้างใน แต่ควายนี่เขาชอบเย็นๆครับ เฮ้ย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  ไม่รู้ว่าตอนคลอดลูกนี่จะดุขนาดไหนครับถุงทองนี่ หวงครับหวงฝูง หวงถิ่น อาจจะหมั่นไส้วันดีด้วยนะครับ วันดีนี่ ชอบไปยั่วครับดู ขนาดเขาวิ่งชนยังยืนเล็มหญ้าอยู่ใกล้ๆเลย อันนี้ก็ฉี่ยังไม่เสร็จครับ ฉี่เยอะครับควาย ดู ฉี่นานมากครับ เดี๋ยวรอให้แม่มั่งมาทางนี้หน่อยครับ เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะออกไปละ แต่ผมกั้นเชือกไว้แล้วครับ หญ้าฝั่งนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรให้กินแล้วครับ หมดครับช่วงนี้ หมดจริงๆครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอลาพี่ๆน้องๆไปกับ บรรยากาศธรรมชาติครับ ท้องฟ้าใสๆ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามครับผม ขอบคุณมากๆครับ สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับผม สวัสดีครับ